ดีนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ เอาเต้าหู้มาทอดคั่วๆน้ำมันนะคะ <laughs> ให้สุกนะคะเพื่อที่จะเอาไปทำเมนู ผัดผัก ถั่วงอกนะคะผัดถั่วงอกเต้าหู้ขาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เอามาคั่วๆน้ำมันนิดหนึ่งนะคะเราไม่ทอดใช้น้ำมันเยอะเนาะ เพราะว่าน้ำมันเหลือก็เสียดายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทอดให้พอสุก ก็พอแล้วนะคะก็ เอาไว้ผัดถั่วงอก ไฟแดงทานนะคะเย็นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำ ผัดถั่วงอกนะคะเต้าหู้นะคะนี่นะคะเต้าหู้เมย์ก็เอาไปทอดให้เหลืองสุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมไปนะคะเพื่อนๆค่ะถั่วงอกเราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จปรุงเครื่องปรุงไปในถั่วงอกให้หมดเลยนะคะก็มีน้ำมันหอยนะคะซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะรสดีน้ำตาลทรายนะคะ ก็สัดส่วนแล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็เต้าหู้ลงไป เพราะว่าถั่วงอกมันจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆเราก็เลยปรุงไปเลยนะคะแล้วก็ต้นหอมตังโอนะคะเราก็ล้างทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ผัดง่ายๆสไตล์เมย์นะคะวันนี้เราจะมี2เมนูนะคะผัดถั่วงอกกับ นี่นะคะ กับปลาดุกผัดฉ่านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กินทานผักเยอะๆนะคะหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาชิมอีกทีนะคะว่ารสชาติแบบ ได้ที่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าที่เมย์เติมปรุงไปมันยังไม่ ได้ที่เราก็จะมาเติมเพิ่มเอานะคะ อย่าถู อากาศร้อนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รู้จะทานอะไรให้อร่อย <laughs> เมนูอาหารเราก็เบื่อมากเลย ผัดนี่นะคะถั่วงอกเราก็สามารถทานเปล่าๆได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จืดอย่างเผ็ดอย่างนะคะบ้านเมย์นะคะเอฟเมย์ รสชาติอร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เมย์อยากจะเติมอันนี้ไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ผมว่ามันจะเค็มไปไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีผักด้วยนะคะ ถั่วงอกนะคะ ให้กรอบนะคะ กรอบน่ารับประทานนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ล้างน้ำสุดท้ายนะคะ แล้วก็เอานะทั้งน้ำเลยนะคะ ไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก่อนจะนำมาผัดนะคะ กรอบนะคะ ได้ยินเสียงไหม เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมากเลยนะคะ ถั่วงอกนะคะ ว้าย ชุบนะคะ เราก็เตรียมใส่ผักไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้นหอมนะคะ เพราะว่า ถั่วงอกกรอบๆนะคะ ก็จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่ไปเลยต้นหอมตังโอที่เราล้างทำความสะอาดไว้นะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะได้ผัดถั่วงอกเต้าหู้นะคะ ใส่ตั้งโอกับต้นหอมไว้รับประทานนะคะ แค่นี้เองนะคะเมย์เดี๋ยวก็จะปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าต้นหอมกับโอสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมนูง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปผัดถั่วงอกเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ <laughs> กล้องนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์จะปิดไฟเลยนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ผักกรอบๆอร่อยอร่อยน่ารับประทานเคล็ดลับนะคะ มีเคล็ดลับทุกอย่างนะคะ ของความอร่อยนะ นิดๆหน่อยๆก็จำไว้ ทำรับประทานได้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาทำเมนูผัดฉ่าปลาดุกนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ ตั้งน้ำมันนะคะกระทะให้ร้อนนะคะ ก็เอาพริกนะคะเมย์จะใช้กระเทียมนะคะ กับพริกจินดานะคะ ที่หนูจินดา เพราะว่าที่บ้านไม่ทานเผ็ดมาก แต่ใครชอบเผ็ดมากก็ได้เลยนะคะ ใช้เป็น พริกขี้หนูสวนผสมได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ไม่ทานมันมาก แล้วก็จะใส่แค่น้ำมันพอแบบผัด ให้หอมแล้วก็คั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะอันนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะพริกไทยสด <coughs> ฉุนมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ครัวบ้านเมย์มันนะ ก็ขอ ผัดจนหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดจนหอมนะคะ โอเคนะคะ พอผัดได้ที่แล้วเราก็เอาปลาลงไปเลยนะคะ ปลาดุกนะคะเพื่อนๆค่ะล้างทำความสะอาดนะคะ <laughs> มีใบนี้ติดไปด้วยนะคะล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือด้วยเกลือนะคะเกลือป่นแล้วก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะคลุกเคล้าล้างทั่วๆทั่วๆกันเลยนะคะ ล้างจนให้หมดเมือกนะคะให้หมดเมือกคาวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เวลาเราเอามาผัดนะคะจะได้ไม่คาวนะคะเพื่อนๆพอผัดจนปลาดุกสุกนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะผัดจนปลาดุกสุกได้ที่นะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะเหยาะน้ำปลาลงไปนะคะเหมือนเรารวนปลาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะเหมือนเรารวนปลาดุกไปด้วยนะคะ จ้า น้ำไม่ไหล ก็เหยาะน้ำมันหอยลงไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ฉุนมากเลยนะคะ ก็นี่นะคะซอสปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ปรุงลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะใครชอบผงนัวก็ผงนัวนะคะใส่ลงไป ก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะใส่น้ำตาลแก้โดนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ มะเขือนะคะล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะคะ ด้วยเกลือนะคะแล้วก็ถ้าใครมีมะนาวก็มะนาวนะคะบีบไปนะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะแล้วน้ำสุดท้ายนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะนี่นะคะหรือถ้าไม่มีมะนาวก็ใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะนี่นะคะ มะเขือก็จะไม่ดำนะคะแล้วก็กรอบน่ารับประทานด้วยนะคะเคล็ดลับความอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมรสอีกทีนะคะหลังจากที่มะเขือแบบ ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะว่ารสชาติที่เราปรุงไว้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะคะใบมะกรูดนะคะกับพริก เม็ดใหญ่นะคะแล้วก็กระเพรานะคะอันนี้นะคะ กระชายนะคะล้างทำความสะอาดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ตอนใกล้สุกนะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะมะเขือจะไม่ดำแล้วก็นะคะสีสันเขียวน่ารับประทานนะคะถ้าเราทำขั้นตอนแบบที่แอดเมย์บอกนะคะ ล้างเสร็จนะด้วย เกลือนะคะกับน้ำส้มสายชูหรือว่ามะนาวก็ได้นะคะแล้วก็น้ำสุดท้ายเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วขั้นตอนนี้ พริกกับใบมะกรูดนะคะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กระชายนะคะกระชายซอย ก็เยอะเหมือนกันนะคะปลาดุกมาเยอะนะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ รอพริกสุกนิดนึงนะคะพริกกับกระชายนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ กระทะเราก็ <laughs> คนยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะก็ทุกอย่างสีสันน่ารับประทานนะคะนี่นะคะก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะใบกะเพรานะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใบกะเพราก็จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลุกเคล้าไม่กี่ทีก็ได้ใช้ได้แล้วนะคะก็ขั้นตอนของเมย์นะคะผัดฉ่าปลาดุกของเมย์นะคะก็กระทะใหญ่ๆนะคะน่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะผัดฉ่าปลาดุกนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเมย์ปิดเตาก่อนนะคะเพราะว่า เดี๋ยวผัก จะเละนะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะสีสันน่ารับประทานไหมคะโดยเฉพาะ มะเขือนะคะจะเคี้ยวสดนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็กรอบน่ารับประทานด้วยนะคะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะผัดฉ่าปลาดุกแซ่บๆวันนี้ของเอ็ดเมย์นะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching clip video my May channel cooking yummy. Thank you. Bye bye.